สวัสดีครับ สำหรับหน่อกล้วยหน่อนี้นะครับ เป็นกล้วยนิ้วนางรำเนื่องจากมีน้องนะครับ ก็เป็นลูกค้าเก่าสั่งไป หลายหน่อแล้วนะครับ หน่อนี้จะสั่งไปให้ทางผู้ใหญ่ ก็ วัดถึงคอวีนะครับคอวีช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับ60ถึง70 อยู่ที่ว่าวัดช่วงไหน แต่ว่าถ้าถึงปลายใบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 80-90 เซนรวมๆ1เมตรนะครับหน่อนี้ ผมแทงแบบติดดินเก่าขึ้นมานะครับ แบบนี้เอาไปลงปลูก ได้เลยนะครับผมไม่ตัดด้วยนะครับ ไม่ตัด ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับหน่อนี้ กล้วยนิ้วนางรำนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นแม่ นะครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่อยู่ใกล้กับกล้วยตานีนะครับปลูกเอาไว้ ก็มีอีกหลายหน่อนะครับ แต่ว่าบางหน่อเขาจะยังเล็กอยู่ ก็ขุดได้หมดแล้วนะครับ ผมว่าจะทยอยขุดนำมา ชำเอาไว้บางส่วนนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้นะครับ มันจะโตเกินไปพอเวลาเพื่อนๆต้องการ ก็จะจัดส่งไม่ได้ หรือไม่ก็อาจจะต้องตัดยอดเขาก็น่าเสียดายนะครับ ทีนี้ถ้าต้นไซส์ประมาณนี้เราอาจจะชำใส่ถุงเอาไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยงในถุงเมื่อเพื่อนๆติดต่อสอบถามมาเราจะได้จัดส่งได้เลยนะครับ จะทยอยทำแบบนี้ในกล้วยแต่ละสายพันธุ์นะครับ ส่วนถ้าเลี้ยงเอาไว้นานปลูกไม่ได้เราก็ ไม่ใช่ปลูกไม่ได้ คือยังไม่มีเพื่อนๆสั่งนะครับ ถ้ายังไม่มีเพื่อนๆสั่ง ก็จะ ทยอยนำลงปลูก เพราะว่าต้นแม่ที่ทางสวนมีก็ยังมีไม่มากนะครับ ยังมีไม่มาก โอเคสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้นะครับ โดยใช้เบอร์โทรค้นหา ในช่องเพื่อนๆจะเจอชื่อสวนธนภัทรสกลนคร